สวัสดีครับวันนี้ เรามา ขึ้นภูกระดึงอีกแล้วนะครับ กำลังจะเดินขึ้นนะครับแต่ว่า เราวางแผนไว้ว่าวันนี้เราจะวิ่งสองรอบนะครับแต่ว่าต้องต้องต้องประเมินสถานการณ์อีกทีนึง เพราะว่าเตะบอลมาข้อพลิกนะครับ กลัวจะเจ็บเปล่าๆ ไป เอาครับเปิดมาก็ ชันละ ชันเลยนะครับ เมื่อคืนฝนตกนะครับแต่ว่าตอนเช้า ตอนเช้าอากาศดีนะครับ คิดว่าน่าจะไม่ ไม่เจอพายุข้างบนนะครับ จะไปสบายๆ ระยะทาง อุทยาน ไปถึงซ้ำแหกนะครับก็ หนึ่งกิโลซ้ำแรกนะครับ
เฝ้ามองเธอ แต่รู้เธอคงไม่คิดจะหันมามองแต่คงก็ได้คุ้มครองเธอ ไม่ว่าใครบอกว่าอย่าคิดจะลอง
โหดโหด
Ini kamu keren sekali.
โอเคครับ นี่เรามาถึง สามแหกแล้ว
กี่เที่ยววันเนี้ย
เที่ยวเดียวพอครับ นี่น้ำแข็ง
เกรงใจน่าดู แต่ไอ้ายบ่ฮู้จะคุยกับใคร
ครึ่งทางครับ สองกิโล ว่าจะหาแตงโมกินก่อน เจอแล้ว ครับ ก็ ออกจากก่อสร้างได้นิดเดียว อย่างชันเลย <laughs> ไม่มีทางลาดเลย ยังไม่พอสิบเก้าเลยเยอะขึ้นอีกแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วแวบ ไป
ไปไปครับ
ต่อให้ก่อนครับ
กี่รอบครับวันนี้
รอบเดียวพอครับ <laughs> นี่กี่รอบนี่วันนี้
สองวันที่แล้ววันละ วันละสอง วันนี้รอบเดียวพอ
โอเคตามปกโดนนะครับเมื่อกี้ เจอพี่นักวิ่ง คุยกันมาสักระยะเขาได้หายเหนื่อย สวยมาก ก็ โอเคเข้ากิโลที่สี่นะครับ เหลืออีกหนึ่งกิโลครึ่ง อันนี้ใช้เวลาไปหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ เหลือจะจบสองชั่วโมงได้ถึงสันแปร ป่ะ <laughs> ถ้าแบกคนขึ้นตัวเนี่ย
มือนี้เที่ยวเดียวครับ ก่อนหน้านั้นกับสองเลยครับ เอาเที่ยวเดียวครับ จะขับรถกลับกรุงเทพมาเลยครับ
นะครับ ครับผม ยากครับ ถึงรางแปรแล้ว ถึงรางแปรแล้ว
อันนี้
ไฟป่าใช่ไหม
ฝั่งนี้ไม่ไหม
เขาคุมไว้
แต่ไปไกลๆฝั่งนู้นก็ไม่ไหม้
ก็กลับ
กลับ
จริงๆตามแผนที่วางไว้ถ้าไม่เจ็บก่อนอ่ะวันนี้จะวิ่งรอบใหญ่สามสิบห้าโล แล้ววันวันอาทิตย์ที่ผ่านมาจะไปกลับสองรอบจากหลังจากหลังแปร
อ่า
ทีนี้วันเสาร์เตะบอลมาขาพลิก
เอานิดๆหน่อยๆก่อน
ก็เลยโอมา มาเก็บ เอากำลังก่อนแค่ นี้พอก่อน
เพิ่งขึ้นมาใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผม
ขึ้นตั้งแต่กี่โมงครับ
โอ้ยขึ้นสายแล้ว ขึ้น
ประมาณหกเจ็ดโมงนี่แหละครับ
ขึ้นประมาณเจ็ดโมงกว่านะครับ ปกติถ้ามาเร็วๆเลยมันไม่ถึงสองหรอกครับ
ไอ้นี่เดิน
อันนี้เดินเอา
ถึงแล้วถึงแล้ว เขาเรียกอะไรนะวังกวางใช่ไหมครับ
อันนี้วังกวาง ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
โอเคเดี๋ยว เราไปกลับทางผาหมากดุกนะครับแล้วก็วน วนอ้อมกลับได้อีกประมาณห้ากิโล ไป ไปทางผาหมากดุกนะครับอีกสองกิโล ไปครับ เป็นภูกระดึง ที่ไฟไหม้ครับช่วงต้นปี ไฟไหม้หมด หมดภูเลย น่าสงสารอยู่เหมือนกันนะครับต้นสน ไปหมดเลย ก็ ฟื้นฟูกันไป นี่ผาหมากดูกนะครับ มาสองสองกิโล แล้วก็ไปหลังแปรกันต่อ ไป ไป กำลังไป สันแปรครับ <laughs> กะจะกลับแล้ว สองกิโล วิ่งริมผา มีแดดอยู่นะครับก็ คิดเริ่มร้อนแล้ว เข้าสู่กิโลที่สิบสองนะครับ วันนี้น่าจะจบประมาณ เท่าไหร่วะสิบสอง สิบสาม ลงอีกห้า สิบแปดโล พอ นี่สิบแปดโลพอกับเวลา ไม่เกินห้าชั่วโมง ตอนนี้สามชั่วโมงกว่าแล้วตั้งแต่ขึ้นมา ก็ถือว่าขึ้นมา ตามเวลาที่วางแผนไว้ก็คือสองชั่วโมงนะครับ ก็ขึ้นมาพอดีเป๊ะเลย แล้วเราขึ้นช่วงที่ว่า คนเขากำลังลงกันมันเป็น single track นะครับก็ ก็ช้าหน่อย ใช้เวลาสองชั่วโมงพอดีแล้วก็วันนี้แล้วก็ วนอยู่รอบนึงรอบเล็กนะครับห้ากิโล รวมแปดกิโล ก็ชั่วโมงนึงสามชั่วโมงแหละ เดี๋ยวก็ กำลังจะถึงสันแปร ไป ต่อ หลังคาเหล็ก อันนี้อุทยานจ้างหรือว่าร้านค้าจ้างเลยครับ
พยานค่ะ
คิดเป็นต่อคนหรือว่ายังไงครับนี่
ต่อแผ่นแผ่นครับ
โอ้
แผ่นละสองร้อยใครเอาเยอะก็ได้เยอะครับ
แล้วนี่เอามาจากแผ่นเนี่ยครับ
คนละสองแผ่นสามแผ่นนี่แหละครับ
โอ้
เอาเยอะเกินนี่ก็ไม่ได้แล้วครับ มันจะเป็นเส้นเป็นเอ็น
กลับมาถึงซัมแฮกนะครับ เหลืออีกหนึ่งกิโล สดชื่น โอ้เป็นไงบ้างครับ
กี่รอบนะครับ
พอแล้วครับรอบเดียวพอครับ พี่ไปมาหรือยังเมื่อเช้า
ยังครับ
อ๋อกำลังกำลังจะขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับสู้ๆครับ
ไม่มีฝนไม่มีอะไร
ไม่มีครับ Hiking Pole โอเคสรุปเลสของเรานะครับเลสซ้อมของเราวันนี้ สิบแปดกิโล ใช้เวลาไปสี่ชั่วโมงห้าสิบนาที ลงแล้ว